2เกมที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับตองสำหรับการรับใช้ทีมชาติไทยในคิงส์คัพครั้งที่ 44
ก็คงเป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้คือพวกเราก็ต้องการที่จะเป็นแชมป์ในรายการนี้ครับผมซึ่งก็สามารถคว้ามาครองได้ครับผม
ส่วนตัวของตองเองฟอร์มการเล่นเองนะครับเกม2อ่ะตองอาจจะมีเซฟบ้างแต่เซฟน้อยกว่าเกมแรกพอใจฟอร์มของตัวเองใน2นัดที่ผ่านมาไหมครับ
ก็ในระดับหนึ่งครับพอใจในระดับหนึ่งแต่ว่าคือส่วนตัวผมเองเราก็อยากจะให้มันดีกว่านี้ในทุกๆอย่าง ก็คงต้องพยายามตั้งใจฝึกซ้อมให้ดีกว่าเดิมให้เก่งขึ้นกว่านี้ครับผม
ความแตกต่างระหว่างทีมที่เราเจออย่างซีเรียแล้วก็จอร์แดนกับทีมในอาเซียนแตกต่างกันยังไงบ้างครับตอง
คือผมว่า ทีมจากตะวันออกกลางก็จะมีรูปร่างที่แข็งแกร่งที่ใหญ่กว่าแล้วก็คือผมว่าเขาก็มีมาตรฐานในการเล่นที่ดีกว่าทีมในระดับอาเซียนที่เราเคยเจอมาแหละแล้วก็คือผมว่า ความคล่องตัวความสามารถเฉพาะตัวแท็กติกต่างๆเนี่ยผมว่าก็เขาอยู่ในระดับเอเชียครับผมว่ามันแตกต่างกันอยู่แล้ว
รวมไปถึงจังหวะตั้งเตะต่างๆที่ body เขาสูงใหญ่กว่าเราซึ่งเราต้องเจอในรอบ12ทีม
ใช่ครับคือหลังจากนี้ไป ไทยเราก็ต้องเจอแต่คู่ต่อสู้ที่ตัวใหญ่อย่างนี้แล้วก็คือผมว่า เราคงจะเพิ่มความสูงจากนี้ไม่ได้หรอกแต่ว่าคือผมว่าเราต้องหาทางรับมือกับปัญหานี้ยังไงครับผม
เขาบอกว่าทีมชาติไทยกำลังมาถูกทางแล้วในเรื่องของการอัพตัวเองขึ้นกับเล่นในทีมในเอเชียอย่างเงี้ยฮะตองรู้สึกยังไงบ้างกับการคว้าแชมป์ที่ห่างหายไป9ปีเต็มๆ
คือก่อนอื่นก็อย่างที่บอกว่าเราตั้งเป้าหมายที่จะคว้าแชมป์ในรายการนี้แล้วก็ คืออีกอย่างหนึ่งคือเราได้ลงทีมได้แข่งขันกับทีมจากตะวันออกกลางซึ่งมันก็เป็นทีมในระดับเอเชียที่เราต้องคือเราที่เราพยายามก้าวข้ามผ่านอาเซียนไปอะคือผมว่า เราก็พยายามยกระดับทีมตัวเองให้ไปอยู่ในหัวแถวของเอเชียให้ได้ ซึ่งกว่าจะไปถึงตรงนั้นมันก็ต้องลองผิดลองถูกมันก็ต้องเจอทีมที่ดีกว่าที่เราเป็นอยู่อะผมว่ามันถึงจะได้พัฒนาผมว่า มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราได้เจอทีมแข็งแกร่งกว่าครับผม
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือกองเชียร์ที่ราชมังคลากีฬาสถานใช่ไหมครับ ช่วยได้เยอะไหมฮะ
แน่นอนครับผมว่าเวลาทีมชาติไทยเล่นในบ้านมันเหมือนมีพลังเพิ่มขึ้นจากกองเชียร์ด้วยไม่ว่าจะเป็น ที่ไปเชียร์ในสนามก็ดีหรือว่าที่ส่งแรงใจเชียร์จากทางบ้านเองก็ดีผมว่าทุกกำลังใจมันพวกเราสามารถรับรู้ได้แล้วก็คือมันทำให้นักเตะมีพลังมีความฮึกเหิมมากขึ้นครับผม
สุดท้ายมาโฟกัสที่สโมสรละ2เกมที่ผ่านมาทำให้ล้าไหมครับเกมวันพุธนี้ต้องเจอในลีกคัพนครปฐมละ
มันก็มีบ้างครับ มันก็เป็น มันต้องมีอยู่แล้วแน่นอน แต่ว่าคือก็จะพยายามพักผ่อนให้ดี แล้วก็คือผมว่าถึงวันพุธนั้นจริงๆยังไงพอถึงเกมนั้นจริงๆยังไงมันก็พร้อมต้องพร้อมสำหรับการลงเล่นอยู่แล้วครับผม
ที่สำคัญคือมีกองเชียร์รอที่จะพบกับนักเตะ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเยอะมากๆ เป็นทีมชาติเนี่ยยังไงแล้วก็ต้องเต็มที่นะครับ ถึงแม้ว่าจะลงทีๆถึงต้องมีโอกาสได้ลงเล่นไม่มีการ rotation ก็ต้องพร้อมรับใช้สโมสร
ครับผมว่าก็นักฟุตบอลนะครับยังไงยังไงหน้าที่ของเราคือเล่นฟุตบอลอยู่แล้วซึ่งเราก็ต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมผมว่าทุกๆคนในทีมเมืองทองเองทุกคนก็คงพร้อมทุกคนอะผมว่าไม่ว่าโค้ชจะจัดตัวใครลงไปพวกผมไปซ้อมอยู่ทีมชาติ พวกพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ในทีมเมืองทองก็ซ้อมตั้งใจกันอย่างหนักผมว่าก็ทุกคนก็คงพร้อมสำหรับเกมในวันพุธนี้